สวัสดีครับผมนิวโตโต้คาร์นะฮะวันนี้ผมมีลูกค้าท่านหนึ่งนะที่น่ารักมากเลยนะครับได้มาซื้อรถมือสองที่โตโต้คาร์นะครับเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์นะว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างและความประทับใจเป็นยังไงบ้างนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่สมพงษ์นะครับ
ครับผม
ครับผมวันนี้พี่สมพงษ์มาทำเรื่องเป็นรถรุ่นอะไรเอ่ย
เป็นรถตู้ commuter ครับ
รถตู้ commuter นะครับเป็นเกียร์ออโต้เลยนะใช่ไหมพี่นะครับผมเพราะว่าเกียร์ออโต้ตัวเนี้ยเพิ่งซื้อเข้ามาเลยนะล็อตแรกเลยนะครับผมวันนี้พี่สมพงษ์ได้มาจองเป็นคนแรกเลยนะครับผมอยากจะถามว่าความรู้สึกความประทับใจของพี่สมพงษ์เป็นไงบ้างครับผมได้
เกียร์ออโต้ครับ
เดินทางเข้ามาที่โตโต้คาร์ครับผม
ก็ดีครับบริการดีครับเซลล์ให้คำแนะนำดีครับรู้เรื่องง่าย
ครับผม ครับผมและสถานที่การบริการนะครับผมเป็นไงบ้าง
สถานที่บริการก็แอร์เย็นครับมีเพลงฟังเพราะๆ
ใช่ไหมครับนะครับผม
<laughs> ครับผม อาหาร
ครับพี่สมพงษ์ครับเนี้ยผมอยากได้พี่สมพงษ์กลับมาซื้ออีกนะครับในอนาคตนะครับผมเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับผมมีอะไรให้ผมต้องปรับปรุงแก้ไขไหมครับพี่สมพงษ์
ก็ไม่มีทุกอย่างดีที่สุด
ดีเลยใช่ไหมครับผม
ครับผมดีประทับใจมากครับผม
ครับพี่สมพงษ์ครับขอบคุณมากนะพี่สมพงษ์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม แล้วก็สุดท้ายนะพี่สมพงษ์นะฮะขออนุญาตนะครับผมทางโตโต้คาร์เนี่ยเขาจะมีการประเมินด้วยนะครับผมประเมินตัวผมเองนะว่าจะผ่านในสไตล์พี่สมพงษ์หรือเปล่านะถ้าพี่สมพงษ์มองว่าผ่านนะครับพี่สมพงษ์ยกนิ้วโป้งนะครับแล้วตะโกนว่าเซลนิวนะครับเยี่ยมนะครับผมแต่ถ้ามองว่ายังไม่ผ่าน อยู่นิ่งเฉยๆนะครับผมไม่ต้องพูดนะโอเคนะครับผมเรามาลุ้นกันนะว่าพี่สมพงษ์เนี่ยจะให้เซลนิวผ่านหรือเปล่านะครับผม1 2 3ครับ
เซลนิวเยี่ยมครับ
ขอบคุณมากพี่สมพงษ์ครับ
ครับผม
ในฐานะผมเป็นตัวแทนของทางโตโต้คาร์นะพี่สมพงษ์ก็ขอให้พี่สมพงษ์มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมและขอให้หน้าที่การงานมีความรุ่งเรืองนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผม โอเค